ครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับวิทย์ภูเขียวนะครับ ก็ได้มีโอกาสว่าเปิดราคาควายให้น้องนงครับผมนะครับอ่ะนะครับแนะนำปลาเสือเจ้านายครับผม
สวัสดีครับผมตาลหนองแวงครับผม
ครับผมอยู่บ้านหนองแวงเนาะ
บ้านหนองแวงครับ
เอาอันดับแรกขอเบอร์รถหามขอเบอร์ขอเบอร์
เบอร์โทรศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
สองแปดหนึ่ง
สองแปดหนึ่ง
เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าครับ
เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าแม่ลูกลูกผูบ่หำ
ลูกภูครับผม
ลูกผูนะครับเด้อแม่ลูกลูกผูความสูงของแม่นี่ลายไปได้หำ
ร้อยสามสิบสองบวก
ประมาณนี้เนาะหำเนาะประมาณนี้ลูกผู
ประมาณครับ แต่ว่าวัดบอดี
วัดอยู่ทงหน้าเนาะ
แม่นครับ
มันอาจสิต่ำอาจสิสูงขึ้นจักหน่อยก็ได้เดี๋ยววิทย์ภูเขียวนะครับก็สิให้เบิ่งเอกสารในตัวแม่เขาครับผมนะครับ คือน้องเขาผสมไว้ครับผมนะครับ ผสมอีหยังไว้เนาะนี่ ผสมเบิ่มพันล้านครับผมนะครับ ผสมเบิ่มพันล้านไว้ครับผมนะครับ มีใบมีหลอด ผสมนะครับ นี่ครับผมนะครับ ผสมเบิ่มพันล้านไว้นี่นะครับหลอดนะครับ มีใบมีหลอดครับผมนะครับ ผสมได้จักมือแล้วหำ
ผสมว่าแม่นมันสิเข้าเดือนกว่าสองเดือนเลยมั้งครับ
โอ้นะครับ ผสมสิเข้าสองเดือนแล้วครับผมนะครับ ผสมเบิ่มพันล้านไว้ตัวนี้เป็นลูกตัวใดหำนี่
ตัวนี้ลูกผมมีพอครับ <laughs> ลูกควายบ้าน
ลูกลูกว่ามีพอเนาะนะครับ
ๆลูกควายบ้าน
กล้วยเขามีตำหนิหยังบ่หำ
บ่มีครับผม
บ่มีตำหนิเนาะเฮาเบิ่งบางยานเนาะ
ยังครับ
บ่มีตำหนิเด้อครับเด้อนะครับโอ้โอ้นะครับมีผู้เขียวสิมาอยู่ทางนี้มันจังแจ้งครับผมนะครับ แม่พร้อมลูกนะครับ ลูกลูกผู้ครับผมนะครับอาบัดที่นี้วิทย์ภูเขียวสิถามราคาน้องว่าน้องสิเอาหลายปานใดสิว่าหลายปานใดน้องคุ้ยคมนี่
ผมนี่ว่าแปดสิบห้าครับ
ครับผมคือแปดหมื่นห้านาะครับเนาะ
ครับ
แปดหมื่นห้านะครับถ้าผู้ใดสนใจก็สามารถทักมาหาน้องเราได้ครับผมนะครับ ผู้ใดมีทุนตามแสนนะครับ หาควายไปเลี้ยงก็พ่อซื้อพ่อขายกันครับผมนะครับตลาดควายครบนี่พร้อมอยู่ในท้องเขานี่น้องเขาน้องเขาผสมเบิ่มพันล้านไว้แล้วนะครับถ้าติดเบิ่มพันล้านไว้นี่ก็สิบ่แม่นราคานี้คือว่าครับผมนะครับ
ลูกแรกมันเป็นตัวแม่
ควายเกรดนี่ราคานี่นะครับ เป็นลูกแรกบ่ครับ
อันนี้ลูกสองครับ ลูกแรกมันเป็นตัวแม่
โอ้ครับ
อันนี้ลูกสองเป็นผู้
สี่สามในท้องตัวนี่เนาะ
แม่นครับ ลูก
ครับผมนะครับควายราคาซ้ำนี่นะครับซุมื้อนี่ราคาควายดีดหลายครับผมนะครับถ้าผู้ใดมีทุนหน่อยๆก็สามารถนะครับทักมาหาน้องเราได้ขอเบิกเทื่อนึงน้อง
ศูนย์เก้าสี่ครับ
ศูนย์เก้าสี่
สองแปดหนึ่ง
สองแปดหนึ่ง
เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าครับ
เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าครับผมนะครับอ่ะฝากด้วยนะครับเด้อควายคมนี่ครับผมนะครับเอาสำหรับคลิปนี้นะครับวิทย์ภูเขียวก็ฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ